สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีชาวราศีกรกฎค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ในเรื่องของการทำนายพี่หญิงทำนายผ่านหน้าไพ่ที่กำลังจะเปิดได้นี้เท่านั้นนะคะ และมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าไพ่ไม่สามารถบอกเรื่องราวของทุกคนได้ ไม่สามารถที่จะตรงได้หมด ใครที่ฟังแล้วพลังงานตรงในเดือนนี้ก็ลองเอาคำแนะนำดีๆไปปรับใช้ปรับคิดดู ใครฟังแล้วไม่ตรงนะคะ ปล่อยผ่านค่ะ ง่ายง่ายมากๆเลยปล่อยผ่านคลิปจบคนจบ หรือจะชมต่อเพื่อความบันเทิงก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็น guideline เป็นความบันเทิงไม่ซีเรียสนะคะ อย่าไปดราม่ากับคลิปภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ ทีนี้สิ่งที่ผิงจะพูดต่อไปนี้ทุกคนคิดสลับกันได้ และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร ในคลิปนี้พี่หญิงขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้กับคุณนะคะ มาดูพลังงานไพ่ในเดือนนี้กันค่ะ คุณได้ไพ่3ดาบ เสียใจอ่ะ2ดาบนะคะ ดูพลังงานไพ่คู่คุณก่อน พี่หญิงรู้สึกว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ 9ไม้ บางคู่ทะเลาะกัน คือ energy ของคุณมันมีเรื่องราวของ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณคาดหวัง หรือ อะไร ที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจนั่นแหละ แต่ รูปของหน้าไพ่ของไพ่ชุดนี้ นะคะ มันไม่เหมือนชุดอื่นที่ดาบปักหัวใจ มันเป็นทุกคนเห็นไหม เป็นระบบความคิดของเขา แต่ก็เสียใจนั่นแหละ broken heart heart หัวใจมันแตกนะคะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาคิดในสิ่งที่ ทำให้เขารู้สึกเจ็บใจ หรือเรื่องความรักทำให้เขารู้สึกเสียใจอะค่ะ คุณอาจจะเป็นคู่ที่ค่อนข้างทะเลาะกันค่อนข้างบ่อยในเรื่องของทัศนคติ ที่แตกต่างกันนะคะ บางทีบางคน เถียงกันในเรื่องจู้จี้จุกจิก ไร้สาระจนถึงบานปลายเป็นเรื่องใหญ่โตก็ได้เลยนะคะ แตกต่างกันในเรื่องของทัศนคติ ก็เลย เถียงกันข้างบ่อย ทีนี้ ในเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ของการสองดาบ มันเป็นเรื่องของการโลเล การไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ซ้ายหรือขวา บางท่าน น่าจะมีเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวด้วย เพราะมีเรื่องของการตัดสินใจระหว่างสองสิ่งสองอย่าง เกิดขึ้น ไม่รู้จะเลือกใคร ไม่รู้จะเลือกคนนี้ คนใหม่ แฟนเราหรือไม่เลือกจะเลือกคนอีกคนนึง เป็นบุคคลที่3เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ยังไม่ได้เปิดไพ่12ใบนะ อันนี้ดูตาม energy อยู่ นะคะ ทีนี้พลังงานของคู่ของคุณน่ะ มันเป็นการเดินทางอะออกไปอะค่ะ การเดินออกไปจากชีวิตคุณอะการมูฟไปข้างหน้า เนี่ย ไพ่ใบนี้คือการมูฟไปข้างหน้านะคะเขาอาจ จะเป็นคนทางไกล เขาอาจจะเป็นคนทางไกลที่ เขามีเกณฑ์ของการเดินทาง energy เขาเป็นเกณฑ์ของการเดินทางค่อนข้างสูง เขาจะมีการเดินทางในเดือนนี้แหละ หรือเขาจะมีเกณฑ์ของการเดินออกไปจากชีวิตของคุณ หรือความสัมพันธ์เนี้ย แต่จะเป็นไปในลักษณะยังไง จะมูฟไปยังไง จะมูฟไปพักลบหรือยังไง เดี๋ยวต้องไปดูไพ่12 ใบนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะ มี energy ของการเดินทางสูง ถ้าเป็นเรื่องของการงานเขาน่าจะทำงานค่อนข้างเยอะด้วยนะ คุณคู่ของคุณอะนะคะ รวมถึงเป็นคนทางไกลได้ด้วย เดี๋ยวมันจะมีซอฟต์ๆอยู่นะคะ ในเรื่องของทางไกลที่ทำให้คุณรู้สึก โอ้ฉันไม่มั่นใจ ฉันคิดถึงก็ได้ การใช้สื่อออนไลน์ในการคุยนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกคิดถึงน่ะ อย่างนี้ก็ได้ อย่าเพิ่งกลัว อย่าเพิ่งกลัว เดี๋ยวไปดูไพ่12 ใบแล้วเราพูดทีเดียวเนาะ ไพ่ใบที่1สัปดาห์แรกเครียดค่ะ ระวังเรื่องความคิดนิดนึงนะ ไพ่ดาบขึ้นมาเยอะมากนะคะ 5 เหรียญค่ะ Queen of Wands นะคะ ราชินีถือไม้ค่ะ ราชาถือดาบ 3 ไม้นะคะ เด็กถือไม้ The Tower เกิดขึ้น โอ้ย toxic แน่นอนแล้วนะคะทุกคนค่ะ เห็น Energy Ten Cup ค่ะ ความสุขล้มเลยอะ่ะ แล้วก็มีบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์คุณนะค่อนข้างเยอะอะ่ะ เนี่ย เยอะมากเลย King of Cup ไพ่บุคคลขึ้นเยอะมาก เดี๋ยวพี่หญิงขอนับนี่ยังไม่ครบนะเนี่ย มีไพ่บุคคลขึ้นมากี่แล้วนี่ 1 2 3 4 5 แล้ว Ace of Cup นะคะ Energy น่าจะ toxic แน่นอนแล้วค่ะ toxic แน่นอน ใครที่มีคู่ดีๆอยู่แล้วนะคะ ปล่อยผ่านคลิปนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่า Energy ไพ่ค่อนข้าง toxic นิดนึง มันเป็นเรื่องของมีปัญหา และมีบุคคลเยอะแยะมากมายเข้ามาในความสัมพันธ์พี่หญิงขอเริ่มที่บุคคลก่อน ถ้า คุณเข้าสู่ภาวะของความรักแบบสามเศร้า นะคะ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมกุมตุลมิถุนและชาวธาตุน้ำมีนกรกฎและพิจิก อยู่ในความสัมพันธ์เป็นรักสามเศร้านี้ มันยุ่งเหยิงไปหมดเลยค่ะมันยุ่งเหยิงไปหมดเลยเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงระหว่างสองคน คนนี้คนนั้นสิ่งนี้สิ่งนั้น นะคะถ้าคุณเป็นคนที่กระทำ นะคุณไม่รู้จะตัดสินใจยังไงถ้าคุณเป็นคนที่โดนกระทำก็คุณก็ไม่รู้จะตัดสินใจเรื่องไงว่าจะอยู่หรือจะไปหรือจะอะไรยังไงอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของการสับสนการโลเลในความรู้สึกนะคะ มีการเดินออกจากกันไปอะนะมีการเดินออกจากกันไปถ้าในลักษณะทางไกลพี่หญิงขอพูดเป็นเคสที่2เราเริ่มต้นกันในลักษณะของสิ่งที่พี่รู้สึกตามหน้าไพ่ที่เป็นเรื่องราวเลยดีกว่าในสัปดาห์แรกค่อนข้างเครียดนะคะ toxic นะ toxic relationship แน่นอน เป็นความรักทางไกลได้ด้วยที่เป็น toxic เครียดค่ะ คิดเยอะ ในสิ่งที่คุณเจอในสิ่งที่คุณกำลัง อยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย นะคะบางคนมีปัญหากันในเรื่องของการเงิน ใช้เงินร่วมกันหรืออยู่ร่วมกันแล้วมีปัญหากันในเรื่องของการเงิน ทำงานเยอะ แล้วยังมีปัญหา พี่ว่าคู่คุณน่ะเป็นคู่ที่เคยผ่านอะไรยากลำบากมาด้วยกันแล้วแหละ แต่มันเหมือนกับมีความสัมพันธ์ที่ มีคนหนึ่งคอยตามอยู่คนหนึ่งเขาเรียกว่า เหมือนกับมัน ถ้าคุณเป็นคนที่คอยไล่ล่าคู่เขาไม่ค่อยเห็นความสำคัญของคุณนะเหมือนคุณจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่านะคะประมาณนั้นคิดมุมสลับเอานะคะเดี๋ยวพี่หญิงสลับไปสลับมาพี่จะเป็นคนงงเองนะคะทีนี้ในสัปดาห์แรกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องที่ทำให้คุณเครียด เขาเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์หรือธนู คนคนนี้อาจจะเป็นคู่ของคุณหรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องที่เป็นบุคคลที่3ก็ได้ เนาะรวมถึงเครียดเรื่องเงินแล้วยังเครียดเรื่องงานแล้วยังเครียดเรื่องหัวหน้าอีกใครที่โดนหัวหน้าจับจับจ้องจ้อง แล้วยังมามีชีวิตความสัมพันธ์ที่มันคือความสัมพันธ์ของคุณพี่มองว่ามันไม่ค่อยมันมีรากฐานของความไม่มั่นคงอะมาตั้งแต่อดีตอะ ไม่รู้ว่าอดีต กี่ปีหรือกี่เดือนก็ตามแต่ว่ามันกลายเป็น5เหรียญไปแล้วอะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยมั่นคง คือรากฐานของความเข้าใจรากฐานของความมั่นคงในเรื่องของความซื่อสัตย์อะไรมันน้อยอยู่แล้วทีนี้พอมาเจอบุคคลที่เข้ามานะคะเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นชาวธาตุไฟพี่บอก อาจจะมาลักษณะแบบ เขามาแบบเขามี passion เขามีเสน่ห์เขาอาจจะทำงานในที่ทำงานเดียวกันกับคุณก็ได้ มันเลยทำให้คุณเกิดภาวะเครียดไม่รู้จะทำยังไง แล้วเขาเข้ามาช่วยในเรื่องของการเงินด้วยบางท่านนะคะ เนี่ยมันเลยก่อเกิดให้เกิดภาวะของรักสามเศร้าเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่2คุณไม่รู้จะทำยังไง คุณกำลังมองไปข้างหน้า มองไปสู่หนทางข้างหน้า แล้วคุณอยู่ในสภาวะของการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต ว่าจะทำยังไงกับชีวิตดี จะเลือกยังไง จะไปยังไง จุดมุ่งหมายไปทางไหน บางคนอยากจะเริ่มต้นใหม่ กับชีวิตอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะออกไปผจญภัย ออกไปสู่โลกได้เรียนรู้ใหม่ในชีวิต นะคะ เพื่อหาเป้าหมายเพื่อหา passion ของตัวเอง ในสัปดาห์ที่2คุณจะรู้สึกอย่างนั้น แล้วคุณจะมีการวางแผนบางทีบางคนนะ วางแผน เรื่องของการมองอะไรไปข้างหน้า วางแผนในเรื่องของ ชีวิตเป้าหมายในชีวิตรวมถึงการเดินทางด้วย มันยังคงเป็นใครรักสามเศร้าเนี่ย มันยังคงเป็นรักสามเศร้าอยู่ นะคะ ใครมีแฟนทางไกลนะคะ มันจะซอฟต์ลงนิดนึงที่ว่าคุณอาจจะเครียดในเรื่องของการเงินการงานหรือระยะทางที่เกี่ยวข้อง พี่ว่าการเดินทางไกลจะเข้ามาตั้งแต่สัปดาห์ที่2แต่มันเป็นไกลระยะที่แบบการเดินทางระยะใกล้ภายในประเทศหรือ แบบต่างถิ่นน่ะหรือประเทศใกล้เคียงที่ยังไม่ถึงโซนไกลๆถึงยุโรป อันนี้ความหมายตามหน้าไพ่นะ เพราะว่ามันเป็นเพจอยู่ เป็นไพ่เด็กที่คุณอาจจะได้เดินทางไปเกี่ยวข้องกับการงาน ไปเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ ใครมีแฟนที่แบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ก็มีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่ ตอนปลายสัปดาห์ที่2ได้พบเจอกันอะไรอย่างนี้อยู่นะคะ แต่พอสัปดาห์ที่3เฮ้ย พอมาเจอกันปุ๊บ ทำไมทะเลาะกัน Tower เกิดขึ้น โอ้โห บ้านแตกค่ะ มีเหตุการณ์ฉับพลัน คุณอาจจะได้รับรู้อะไรที่มัน ทำลายความรู้สึกของคุณแบบฉับพลัน การ สูญเสียความรู้สึกแบบฉับพลัน ครอบครัวแตกแบบฉับพลัน ใครที่มีความรู้สึกแบบเต็มเปี่ยม นะคะ มันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบฉับพลันแบบที่คุณไม่ได้คาดคิด ไม่ได้วางแผนไว้อะคุยกันมีความสุขแฮปปี้กันอยู่ดีๆ คุยกันอยู่ดีๆ ทะเลาะกันแบบฉับพลัน เป็นนอกเหนือจากแผนการ นอกเหนือจากแผนที่คุณวางไว้นะคะ ทะเลาะกันเรื่องลูก ทะเลาะกันเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ Page of Swords มา เด็กใครมี ใครมีลูกที่ค่อนข้างดื้อ นะคะดื้อยังไงก็แล้วแต่แหละ อาจจะทะเลาะกันได้เรื่องของบุตรบริวารคนนี้ก็ได้ ที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยฟังอ่ะดื้อพอสมควรเนี่ยคนที่มีครอบครัวแล้วให้ระวังเรื่องของการทะเลาะกันโดยเฉพาะทะเลาะกันเรื่องของบุตรบริวารในสัปดาห์ที่3นะคะพอเข้าสู่สัปดาห์ที่4นะคะจุดมุ่งหมายในการเดินทางเพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายของแต่ละบุคคลนะคะก็กลับไปเหมือนเดิมมีเกณฑ์การเดินทางไกลค่ะทีนี้ ไกลเลยใครที่คิดจะเดินทางไกล ถึงต่างประเทศนะคะวางแผนไว้ตั้งแต่สัปดาห์แรกๆนะคะอาจจะมีเกณฑ์ของการไปยื่นวีซ่า การอะไรเงี้ยมีเกณฑ์การเดินทางไกลช่วงปลายสัปดาห์ ปลายเดือนโทษทีปลายเดือนนะคะ แต่ถ้า ใครที่ทะเลาะกันก่อนหน้านี้นะคะมีเกณฑ์ของการทะเลาะกันคู่ที่ทะเลาะกันเนี่ย บางทีคุณอาจจะตัดใจเดินจากความสัมพันธ์ก็ได้ ในปลายเดือน นะคะคุณอาจจะตัดใจละ คุณจะเข้าใจ อะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณจะทำตามใจคือตัดใจ เดินไปจากความสัมพันธ์นี้เลยนะคะ รวมถึง การเคลียร์เกิดขึ้นถ้าใครอยากจะเคลียร์ ก็มีโอกาสที่จะมีการพูดคุยเคลียร์กันนะคะแล้วกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ด้วยขอเพิ่ม เคลียร์แล้วกลับมาเหมือนเดิมก็ได้นะคะสิ่งที่ต้องระวังภายในเดือนนี้สำหรับชาวกรกฎคือเรื่องของความคิด อีโก้ความคิด นะคะคิดเยอะจนเกินไปบางครั้งคิดจนเกินไป9 ลบ 3เหลือ6ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามเวลาใช้เวลาเยียวยาไปสิ่งที่คุณเจอณปัจจุบันต้องใช้เวลาค่ะ ใช้เวลาค่อยๆเยียวยาไป ถ้าใครที่มีอารมณ์ค่อนข้างรู้สึกว่าร้อนหรือรุนแรง คุณหรือคู่ก็ตาม ถ้าคนใดคนหนึ่งมีอารมณ์ค่อนข้างรุนแรง ในสัปดาห์ที่3ถ้ามีเกณฑ์ของการทะเลาะกันทางที่ดีอย่าตอบโต้อย่ารุนแรงเพราะมันมีไพ่ Tower เกิดขึ้นไพ่แรงเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่3นะคะมันก่อเกิดทำให้คุณออกจากความสัมพันธ์นี้ไปเลยก็ได้อันนี้คือเรื่องของ toxic relationship นะคะทีนี้พี่หญิงขอ soft ลงมาตรง ลักษณะของคนทางไกลเน้นคนทางไกลเลยนะคะไม่ว่าคุณจะต่างถิ่นหรือต่างชาติต่างแดนก็ตามนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการรู้สึกว่าได้คุยออนไลน์2ดาบคือการคุยออนไลน์นะคุยแบบ ไม่ได้สัมผัสนะคะมันทำให้คุณ บางครั้งสับสนบางครั้ง เจ็บปวด เจ็บปวดกับสถานะทางไกลนี่แหละ เขาอาจจะทำงานที่ค่อนข้างยุ่งด้วย เขาเดินทางบ่อย แล้วเขาอยู่ทางไกล แล้วก็ทำงานยุ่งทำงานเยอะ บางทีไม่มีเวลาให้คุณ ทำให้คุณรู้สึกเครียด คิดถึงเขาเยอะมากๆเลย ทำให้คุณรู้สึกเครียด การเครียดเป็น9ดาบนี่คือการคิดมากไปเอง บางครั้ง คิดจนหาทางออกไม่ได้ เพราะมันไม่มีคำตอบไงคะ มันเป็นการคิดที่คิดมากจนเกินไป ซึ่ง สิ่งที่คุณคิดมันยังไม่เกิดเลยอะแต่คุณคิดไปก่อนล่วงหน้า แล้วคุณก็มีเกิดภาวะของอาการที่ไม่มีความมั่นใจในความเป็นตัวของตัวเอง ไม่มีความมั่นใจในเรื่องของระยะทาง ไม่มีความมั่นใจหลายๆเรื่องอะมันเลยทำให้คุณรู้สึก คิดเยอะและไม่มั่นใจในสัปดาห์แรก นี่คือคนที่มีสถานะทางไกลนะคะ พอเข้าสู่สัปดาห์ที่2นะคะ เกณฑ์ของการวางแผนการเดินทางไปหากันไม่ไหวแล้ว ฉันคิดถึงมาก ฉันอยากไปแล้ว วางแผนแล้วทีนี้ วางแผนเรื่องการเดินทาง หรือมีการพูดคุยกันแล้วว่าวางแผนร่วมกันว่ากำหนดวันเวลาว่าจะมาวันนี้วันนี้วันนี้ รอคอยเรื่องของการเดินทาง มีเกณฑ์การเดินทางค่ะ ระยะใกล้ๆในสัปดาห์ที่2นะคะ พอเข้าสู่สัปดาห์ที่3นะคะ มันมี Tower เกิดขึ้นพร้อม10ถ้วย คุณอาจจะได้รับความสุขแบบ เขาเรียกว่ามีเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ที่ทำให้คุณเป็น10ถ้วยอ่ะ โอ้โห มีความสุขอ่ะ ในความรู้สึก เกิดขึ้นอ่ะ เฮ้ย ได้วีซ่าแล้วนะ วีซ่าที่เคยไป อุทธรณ์ไว้ หรือวีซ่าที่เคยต้องแก้ไขเรื่องเอกสารเนี่ย เคยแก้ไขเรื่องเอกสาร สำเร็จแล้วนะ ได้รับเซอร์ไพรส์ได้รับคำตอบ รวมถึงในมุมมองกลับกัน คุณอาจจะได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณจะต้องไปซ่อมแซมแก้ไขก็ได้ ซ่อมแซมแก้ไขบ้าน อย่างเงี้ย หรือจะทำอะไรร่วมกับครอบครัว ร่วมกับคนรัก แล้วแผนการที่ทำอ่ะ มันล่ม นะคะ มันไม่เป็นไปอย่างที่คุณคิด มันได้เกิดการที่ต้องล่าช้าออกไป ต้องเปลี่ยนแผน flight delay flight เปลี่ยนวัน วีซ่าไม่ผ่าน ต้องซ่อม ต้องยื่นเอกสารเพิ่ม มีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ต้องแก้ไข นะคะ อันนี้เกิดขึ้นได้ในสัปดาห์ที่3นะคะ ได้ทั้งมุม ทั้งสองมุม พอสัปดาห์สุดท้ายค่ะนะคะ ระวังเรื่องคำพูดนิดหนึ่ง คำพูดอาจจะเกิดในเรื่องของภาษาอาจจะก่อเกิดให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้ ในเรื่องของการส่งข้อความ text ทั้งหลายแหล่นะคะ การเดินทางไกลมาในสัปดาห์ที่3นะคะ 8 ครับ เดินทางไกล คุณอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกล หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางออกไป ตอนกลางค่ำกลางคืนน่ะไปดื่มไปอะไร ไปใช้ชีวิตเพื่อความสุขของตัวเองมากยิ่งขึ้นน่ะในช่วงปลายปลายเดือนนะคะเงินดงเงินเดือนออกก็ออกไปเนาะเฉลิมฉลอง hang out กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย นะคะเกิดขึ้นขอไพ่ให้คนโสดในอยสิคะเอชอีกใบหนึ่ง ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้วนอีลูปประมาณนี้นะคะสำหรับคนไม่ใช่คนโสดสิคนมีคู่นะ ก็2เคสประมาณนี้นะคะพยายามอ่าน soft ๆขึ้นมานะคะไพ่ไม่ดีก็ต้องอ่าน soft ขึ้นมามันก็จะต้องเป็นคนทางไกลนั่นแหละเนี่ยมันมีการรอคอยเรื่องการเดินทางเกิดขึ้นอยู่นะอ่ะทีนี้ ขอดูไพ่ Angel เทวดานางฟ้าของคุณจะบอกอะไรคุณคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ Let's go of control issue ไพ่พยายามบอกว่าจริงๆไพ่บอกเลยนะคะ เทวดาประจำตัวของคุณนางฟ้าประจำตัว สถานการณ์ที่คุณเจอนะตอนนี้ทำอะไรมากไม่ค่อยได้หรอก ใครที่มี toxic ไม่ว่าจะสถานการณ์เรื่องใดอาจจะใช่อย่างในสิ่งที่พี่พูดไปหรืออาจจะไม่ใช่ ก็ได้แต่มันมี toxic แน่นอนไม่งั้นไพ่ดาบมันจะไม่ขึ้นเครียดขนาดนี้ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม ไพ่บอกว่าคุณไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องคิดเยอะ ปัญหาที่คุณเจออยู่ตอนนี้ ปล่อยให้สถานการณ์นี้มันค่อยๆคลี่คลายไปตามเวลา ค่อยๆคลี่คลายไปตามเวลาเดี๋ยวมันจะช่วยเยียวยาเวลามันจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างได้ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกโอ้โหมันสูญเสียมากเลยนะความสัมพันธ์เนี้ยสูญเสียความรู้สึกในลักษณะ toxic อะแล้วคุณตัดใจเดินออกจากไป คุณก็จะค่อยๆเยียวยาตัวเอง นะคะเนี่ยปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติทุกสิ่งจะค่อยๆไปตามธรรมชาตินะคะ unfold ก็คือมันจะ ค่อยๆดีขึ้นใช้เวลานิดนึง อ่ะใครที่รอคอยเรื่องการเดินทางอะไรเหมือนที่พี่ว่าก็ ใช้เวลานะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไปตามธรรมชาติไม่ต้องไปคิดเยอะเน้นว่าอย่าเพิ่งคิดเยอะแค่นั้นเองนะคะ ความคิดสำคัญมากๆเลยไพ่ดาบของคุณ1 2 3 4 5 6 7เห็นไหม เยอะมากความคิดนะตอนนี้ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นรีทีทค่ะ ทะเลาะกันก็ต้องหันหลังและ ลองถอยคนละก้าวทางที่ดี บางคู่ อาจจะมูฟเลยทะเลาะกันแล้วก็ เดินจากกันไปเลยแต่พี่รู้สึกว่าเกณฑ์ของการกลับมามันมีอยู่ นะคะเพราะว่าไพ่8ถ้วยเนี่ย มีโอกาสกลับมา เพราะมันเดินจากไปในช่วงเวลาที่ยังรู้สึกดีๆ มันเหมือนกับมันมีอะไรไม่ตอบโจทย์ในความสัมพันธ์นะคะ ไม่เข้าใจกัน แต่ เมื่อกี้พี่ขอไปแล้วใช่ไหม มันมี6ถ้วยว่ามันอาจจะมีเกณฑ์ของการกลับมาเคลียร์กันคุยกัน ลักษณะของคนที่ยังรักกันอยู่นะ ทีนี้ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องพักรีทรีต บางคนเลือกที่จะไปโดยที่แบบขออยู่เฉยๆ โดยที่แบบอย่าเพิ่งส่งข้อความมา อย่าเพิ่งอะไรขอใช้ชีวิต แบบ ถอยกันคนละก้าวก่อน ออกไปคิดทบทวนก่อนก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของคนมีคู่ ทีนี้เข้าสู่คนโสดนะคะ คนโสดเจ็บ เจ็บแต่เรื่องเดิมๆ ทำไมอาภัพขนาดนี้ ดวงคนโสดนะคะ energy ของคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนอาภัพรัก เจอใครก็มักจะผิดหวัง เจอใครก็ไปเจอแต่คนที่ มีเจ้าของเข้ามาข้องเกี่ยวด้วยเสมอ หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ โลเล โลเลเองก็ได้ ไม่มั่นใจในตัวเองเองก็ได้นะคะ เครียดคิดเยอะ มีความกังวล ทั้งสถานะมีคู่และคนโสด อยากจะให้ดึงพลังงานบวกเข้ามานิดนึง เพราะคุณช่วงนี้พลังงานลบคุณเข้าสู่ภาวะความคิดคุณเยอะเกินไป มันเลยทำให้ มันดึงแต่ภาวะลบๆเข้ามาหา support จากคนที่คุณไว้ใจด้วยนะคะ ค่อนข้างสับสนคนโสดก็เหมือนกัน เจอรักสามเศร้าได้ในเดือนนี้ ถามพี่ว่าใน energy ภาพรวมในเดือนนี้คนโสด ไม่แนะนำไม่เป็นความรักที่ไม่แนะนำไม่แนะนำให้คุณเข้าไปสู่อะไรก็ตาม คุณอาจจะรู้จักใครหรือเรียนรู้ใครมาแล้วหลายคนด้วยไม่ใช่คนเดียวเนี่ย มันมีการเกณฑ์ของการเริ่มต้นคุยหลายๆคนมากๆนะคะ คุยหลายคนมาก แล้วพอคุยหลายคนปุ๊บคุณก็เครียดค่ะ ไม่รู้จะทำยังไง คนนี้ก็เจอคนไม่ดี คนนี้ก็มาหลอก ตัดสินใจไม่ได้สับสนไปในตัวของตัวเอง ทางที่ดีทำงานเก็บเงินนะคะ ทำงานเก็บเงินไปก่อน เพราะ energy มีแต่ดาบ มีแต่คนเข้ามาเยอะ แต่ยังไม่มี energy ดีๆในเรื่องของความสุข คนที่เจอไปเจอคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่ นะคะ แต่ ดันถูก เจอคนที่มีครอบครัว มีลูก มีภรรยา มีสามีแล้ว เข้ามาเกี่ยวข้องและความสัมพันธ์มันก็เป็น The Tower มันล่มอะค่ะ คุยไปอยู่ดีๆรู้ความจริงล่ม แล้วคุณก็ต้องเดินจากความสัมพันธ์นี้ออกไป เจอคนเจ้าชู้มั่ง เจอคนมีเจ้าของมั่ง เจอคนมีลูกแล้วมั่ง เจอแต่ความสัมพันธ์ที่ไม่โอเค อ่ะนะคะ การงานกำลังดีค่ะ ไพ่การงานมาดี เพราะนั้นเดือนนี้ลุยงานไปก่อน งานที่คุณกำลังรอคอย งานที่คุณกำลังคิดจะเริ่มต้นนะคะ มันมีโอกาสประสบความสำเร็จ วางแผนชีวิตให้ดีๆเรื่องของการงาน และการที่จะเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิต พี่ว่า คุณต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ใครสักคนขึ้นเอกไพ่การเริ่มต้นขึ้นมาดาบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ ไม่ใช่เวลาง่ายๆที่คุณจะแบบเจอแล้วแบบโหมันสวยหรูอะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอแล้วตอนนี้พี่มองว่า8ครับ คุณอาจจะเจอคนทางไกลหรือคุณอาจจะเจอคนทางใกล้หรือคุณคุยกันไปแล้ว ผ่านออนไลน์นี่แหละ สุดท้ายมันไม่ตอบโจทย์ นะคะ มันไม่พัฒนาคุยกันไม่ได้แค่ความเป็นเพื่อนเพิ่งจะคุยกันไปได้อ่ะ3 เดือนสมมติคุยกัน3 เดือนปุ๊บ The Tower มาแล้ว รู้ความจริงนู่นนี่นั่น หรือมันไปต่อไม่ได้ มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ไปต่อไม่ได้อะค่ะ ไม่ว่าเรื่องอะไร ถ้าคุณรู้ความจริงคุณจะตัดใจ คุณจะไม่เอา แล้วคุณก็จะเดินจากมันไป นะคะ ซึ่ง ถ้าไม่ใช่มันก็จะเอาทำไมใช่ไหม ไม่ใช่ก็อย่าไปเอา <laughs> คนโสดนะคะ Release your ex บางคนมีประสบการณ์ มีเรื่องราวเก่าๆที่คุณยังเหนื่อยกับมันอยู่เลย ขนาดพี่มองหน้าไพ่พี่ยังเหนื่อยเลยไพ่ดาบเยอะเนี่ย นะ มันเป็นเวลาที่คุณจะต้องเคลียร์ตัวเอง เคลียร์ energy ตัวเอง เคลียร์ความคิดตัวเองนะคะ ผ่านประสบการณ์ ขอให้ประสบการณ์ที่คุณเคยเจอ คุณเจอประสบการณ์คุณเจ็บมาเนี่ย คุณยังกลัวสิ่งที่มันตามหลอกหลอน สิ่งที่มันยังเคยสร้างความ เจ็บช้ำน้ำใจให้คุณมาจากอดีต คุณยังแบบ สิ่งนั้นแหละ เหมือนพี่รู้สึกว่าคุณยังไม่ปลดปล่อยความคิดจากตรงนั้นอะความกลัวของคุณมันเลยอยู่อะ พอเนี้ยพอคุณมีความกลัวมีสถานะของ negative ใช่ไหมการคิดกลัวคิดลบ คุณก็ดึงแต่พลังงานลบๆไง พอคนนี้เข้ามาคุณก็แบบ เหมือนพลังงานมันลบอะค่ะ มันก็ยังไม่ มันไม่ใช่เวลาดีๆ เพราะนั้น release your ex ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆออกไปซะก่อน เมื่อวันไหนที่คุณพร้อมนะคะ energy ที่คุณพร้อม ไพ่ The Sun มาเนี่ยโอ้โห พร้อมเริ่มต้นใหม่แล้ว ค่อยว่ากัน คุยได้คุยเป็นเพื่อน แต่ขอให้ปลดปล่อยตัวเองก่อน ดูแล้วสถานการณ์ คนโสด ยังไม่น่าจะต้องมีคน ยังไม่น่าที่จะต้องมี ในเรื่องของความรักนะคะ ดูแลชีวิตของตัวเองไปก่อน Make the effort นะคะไพ่ใบนี้บอกว่าพยายามบอกว่า ความรักที่ดีความรักที่ยิ่งใหญ่ที่มันยอดเยี่ยมอ่ะ ที่มันควรจะได้รับที่คุณควรจะได้รับอ่ะมันต้องใช้ความพยายามตรงกับหนึ่งดาบใบปิดเลย ต้องใช้ความพยายามต้องใช้ความอดทนในการเรียนรู้ ต้องเริ่มจาก step by step นะคะไม่ต้องรีบร้อน นะคะโดยเฉพาะถ้าใครที่รู้ตัวว่ายังไม่พร้อมในเรื่องของความรู้สึกนึกคิด พลังงานของตัวเองยังไม่พร้อมที่จะมีใคร เจอเข้ามาก็มีแต่ภาวะเครียดมีแต่ภาวะเครียดแทนที่จะมีความสุขปลดปล่อยตัวเองให้ได้ก่อนแล้วค่อย ไปคิดเรื่องความสัมพันธ์เอาเป็นว่าสรุปว่าคนโสดในเดือนนี้ ความรักยังไม่เด่นไปเน้นที่การทำงานก่อนนะคะโอเคนะ ไปหมดแล้วค่ะจะไปเปิดไพ่อะไรอีกนะคะหมดแล้วก็ขอให้ ผ่านเรื่อง ร้ายๆหรือเรื่องที่ทำให้คุณเหนื่อยๆในช่วงนี้ไปให้ได้กันทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะสำหรับคนที่ตรงกับพลังงานไพ่นะใครไม่ตรงบอกแล้วว่าปล่อยผ่านนะคะอันนี้เหมาะกับคน toxic <laughs> แล้วก็ใครที่ชอบยังไงฝากกด Subscribe ด้วย คิดดีพูดดีและทำดีเชื่อมั่นในพลังของความดีกันทุกๆคนนะคะเจอกันใหม่ในเดือนหน้าสวัสดีค่ะ